นี่ซุ o มนี่แล้วฮะเอานี่แล้วแหละซุ o มนี่แล้วเนี่ยแม่บ้านเลนี่คือทีมงานอั่นอุจจาระที่ปาเพนมานนนมนอันนั่นเนาะปฎิบิณการอันนั้อ่านนังข้างนี้นอยู่ดงนี้ด้วนเหมีอันมีหมอกมีไม้เป็นพุ้นแล้วฝนสิสูตรอะไรนี่โอ้สูตรผ่านเสียงนี่สูตรที่พุน่น เหยียบตีนกาไปสั่งไปถ่ายใกล้ ทำผ่านมาโดยก็รด้วยะนั้นข้าเป้าเองก็ขอต่างหน้าเจ้าภาพในวันต่างหน้าครอบครัวก็ขอเก่าขอบอกขอบใจนามตขเขตะนปนท่านบดสกุลสู่คนที่มาอุ้มสู่สจแลบเป็นแห่งแห่งแห่งตันตันจนในเดงอนสาปดาหกิจจบของกระ้าพุนน้ำสำเร็จบนหลงโปรดดความเป็นระเบียบจดงามกับเดมีนังที่จะตอบบุญแทนคุณ ก็มี้ต่คำอวยคนอวยใอันเปรียบเดิมลำจึงมอบให้แก่ทานดะคารเดอเอร์ความเจ็บยาได้ความใคร่ยามีปัจจานาชิงได้ก็ขอให้ได้สมบัตความมงมาถปัจานาถูกประการดะคารเดอเอร์แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคารนดอเนอรข้าพเจ้าเองก็ขอตานาเจ้าภาพตานาขอบคะครเดอเตาะขอข่าวบุญเกี่ยวกับขาเดะคารเดอเ้อร มือตัง้งวุ้นเกียวเขาก็แม่ไม่วันเสาร์และก็ละไ,ได้เป็นมือต่างหางกาเกาียตอนแรกกับมีจุดปณิชามงคุณพัธรรมาเทศนากาทิ่แต่จะได้ในการขบน้ำตำต่อไปในตลอดทันขึ้นวันเสาวันศกร์แล่ลยด้เวลาเจ็ดโมงตอนเสาก็จะได้ไ เดินไปมนะาวเมองาวยันเจอข้าเจ้าภาพราจะากันตอดการหกเนอร์ดาวเดาเรากระไรลักษณะกันระไนักะไรได้ใมขขาวเรากระไรนอสมบับทใหม่กระไรตอร์อามาเก็บหกใเปินทีล้ลุกเรกกระไรนอกระไรนั่นกระไรเตอร์ทำสัมบันิบทใหม่เ็นขาวยากติดทีนอกรรนกระไรหูกระไดสิบสองบาได้หูกระไรสบของปาาบุนดราเก็บหกใเป็นทีลารุกกระไรเตอ

อ่าสสัเา้กับเสด็จกับกับเลยแล้วไรเนาะเ่ไดอไ้เรากันบอกเลยเนาะโอเคโอเคอ่าเออคือเกาห่ะแหละไปมาฮาเวคือเกาหะเนี่ยเออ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 โอเค